แค่บ้านฉันไม่มีไฟแดง จึงถูกแทงด้วยคำพูดจา ไม่มีแม้นเสาไฟฟ้า มีแต่โรงนาโรงไหล เธอจึงรังเกียจเดียดฉัน เพราะเหม็นกลิ่นคนสาบควาย เธอบอกว่ารักไม่ได้ ไอ้ฉันมันคนบ้านนอก โม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนสมาชิกชาว YouTube ทุกผู้ทุกคนนะครับ <coughs> มื้อนี้ ครับนายฮ้อยเคนคือเก่า พาพี่พาน้องมาเบิ่งทงไฮ่ทงนาพี่ล่ะครับ มีหยังที่นำเสนอพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็มีแต่อยู่ในทงในทานี่แหละครับ พามาเบิ่งว่าหยังวะที่ครับ ฟังนี่มันน้ำท่วมมันหว่านเขาบ่ได้ครับ ต้องหากามาดำ ยังบ่ได้แล้วอยู่ครับผม ให้พี่ให้น้องเพิ่นมาดำซอยจ้างเพิ่นมาดำซอย นก ก็หลายหลายครับ มื้อก่อนน่ะนกเป็ดลง นกเป็ดลง คันว่า มันลงหลายก็ว่ามันสิว่าหลายโพดครับเป็นฝูงเลยนับโตบ่ได้ มื้อนั้นก็เลย ไล่หนีไปทางใหม่ซะ มันก็ยังกลับมาคือเก่าอยู่กินข้าวเมิดครับพี่น้อง ฟังทั้งพี่ มันกินข้าวนะครับ นกเป็ดคันได้ลงแล้วมันบ่ค่อยหนีเด้ครับคันบ่จุดประทัดไล่มัน จังซี่แหละครับมันก็บินมาจั่งซี้เทิงนกพิราบเทิงนั่นแหน่มันวานแหละมากินข้าวพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใด สิครับฝนตกมาก็พอได้เป็นน้ำเป็นตอนอยู่ นายฮ้อยเคนว่า พู้นครับฟังทางพู้นเพิ่นก็เฮ็ด แล้วแล้วเนาะครับฟังไร่แดนติดกันฟังทางพู้นเนาะครับ อันนั้นน้ำบ่ท่วมไร่ท่วมนาเลา อยู่หม้องนี้มันมันลุ่มเนาะครับมันเป็นหม้อง ต่ำกว่าหมู่ มันก็เลย มีน้ำขังอย่างคักเลยแต่ว่าปลานี่สุดยอดเลยครับปลาอยู่นี่ เออพุ่นครับนก ไผเบิ่งทั้งพี่ครับนกมันอยู่ต้นขาม ฟังทางนี้ นกมาหากินครับเอ้ยนกหลาย มันหลายอย่างเนาะครับพี่น้อง กลับมาจากที่ทำงาน หมาผัดเขาไปกัดเป็ดเนาะครับ โอ้ยมีแต่แนวคักๆจังวะ เลี้ยงเป็ดไว้กำลังใหญ่ เป็ดน้อยครับ เป็ดน้อยพวมสีใหญ่ หมาผัดมากัดมัน มันแหงมีหน่อยโต ว่าสิเอาไว้ขยายพันธุ์เนาะครับ เหลือหน่อยลงกว่าเก่า ครับพี่น้อง นก มันมายืนถ่ากินปลาครับผม ยิงบ่ถือครับเมื่อกี้เนี่ย ฟังทั้งนี้แหละมันมันไกลครับผมเดี๋ยวผมจะมาจอบเบิ่งใหม่ สวัสดีครับพบพ้อกับนายฮ้อยเคนคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับนายฮ้อยเคนสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง หม่องดำไร่ดำนาอยู่ฝั่งทางนี้แหละครับผม ฝั่งทางนี้แหละครับ เพราะว่าหยังบ่ติ น้ำมันท่วม น้ำมันท่วมครับพี่น้องท่วมโอ้ยท่วมคักหลาย จะเฮ็ดจั่งใดก็เลยหว่านข้าวบ่ได้ก็เลยมาให้ดำนา จั่งซี้แหละครับ นายฮ้อยเคนนี่พาไปเบิ่งครับ ตามนายฮ้อยเคนมาเลย นี่ฟังทางนี้ครับ น้ำมันท่วมมันดำบ่ได้มันหว่านบ่ได้ ฟังทางนี้ก็พอมีอยู่ครับ นกก็หลายอยู่ อ้ายเพิ่นมาถ่าดำนา ฟังทางนี้บ่แล้วแล้วติอ้าย
นั่นเบิ่ง
เหลือหลายเติบเนาะ
เรียอะไรอยู่ แล้วก็เป็นเบื้องเบื้องน้ำน้ำ กับเบื้องนั่น
ฟัง
มันประมาณ
ฟังทาง นั่นแหละครับอยู่ฟังทางนั้นแหละนายฮ้อยเคนว่ามันอันนี้บ่ได้นะครับมัน
สามงาน กับเบื้องนี่จะเครื่องงาน
มันลึก
บ่หลายดอกคุณเห็น หกมัด
ฟังทางนี้ก็นกเป็ดลงหลายครับผมพี่น้อง นกเป็ดลงหลายมันมามากินข้าวฟังเป็นฝูงลงมา อยู่ฝั่งทางนี้ กับฝั่งทางนั้นครับ มันเลย หมด เป็นกระโถกกระแทกอยู่จั่งซี้แหละครับมันมันบ่งามเนาะครับ เอานายฮ้อยเคนเดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งฝั่งทางพู้นครับเพิ่นกำลังทยอยออกกันมา
นั่นก็เบื้องนั่น เบื้องตะนา
ครับ
เบื้องน้ำ
เออแปดโมงเราก็ลงแล้วตัว
พวก
แปดโมงแล้ว
ขอเวลากินน่ะนะเลดี้เพิ่นก่อน
พวกเอื้อยพวกอ้ายเพิ่นมาดำไร่ดำนาครับ
กาแฟกินเพิ่นก่อนกินบันดีก่อน
เพิ่นมาดำไร่ดำนาซอย มึงนะครับน้ำพี่น้องโอ้ยนก ฟังทางนี้เพิ่นมาแล้วครับเพิ่นมา ดำไร่ดำนา ตะกี้ก็มีแต่ดำไร่ดำนานะครับมันก็บ่ค่อยมีหว่านดอกตะกี้เนาะ เพิ่นลงไปดำไร่ดำนาแหละครับผม เดี๋ยวนายฮ้อยเคนนี่พาไปเบิ่งตอนเพิ่นดำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งครับผม ครับพี่น้องตามนายฮ้อยเคนมา ไปเบิ่งเพิ่นดำไร่ดำนากันครับ ฟังทางนี้ล่ะ บ่ค่อยมีเลยเด้ครับอยู่แถวเขตบ้านดำไร่ดำนา ส่วนมากสิเป็นแต่หว่านเนาะครับคันบ่จำเป็นเราก็สิบ่ ดำเนาะครับ ฟังทางนี้แหละพี่น้อง ครับดำไร่ดำนากัน ทางผลกับโพูนครับ ดำไร่ดำนานี่แหละครับอาชีพกระดูกสันหลังของชาติสมัยแต่กี้แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็พาเฮ็ดจั่งซี้แหละครับผม ดำไร่ดำนากันแบบนี้ล่ะ คุยกันไปเนาะครับ นี่แหละครับดำไร่ดำนากัน นกพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย หากินก็พอได้อยู่ได้กินครับเป็นพงน้ำทา มันเป็นน้ำครับเอ้ยพอดีเพิ่นดำเอาเลยน้ำมันนี่ มันห่างครับพี่น้อง มันห่าง อึบนะครับ ดำไร่ดำนา ที่ละครับผม หอยพาได้กินข้าวเนาะครับ กินข้าวเนี่ยก็สิได้มัน พี่ละ เอาจังไดกะ อาชีพเนาะครับ กระดูกสันหลังของชาติ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ พอแต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ด คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินข้าวกินน้ำนะครับ ไปซื้อเพิ่นก็ได้เอาเอาซ้ำไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ พี่น้องเดี๋ยวจังเบิ่งกัน ไปยาวๆครับ หากินข้าวกินน้ำก็จังลงมา พุ่นล่ะครับ